สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 กันครับ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงความพร้อมก่อนเกม ที่สโมสรลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 8 ครับ คู่นี้จะลงเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 เวลา 22:30 น.ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กครับ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนบอลทั้งสองทีมไปหารับชมกันได้ที่ช่องทางดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นจากผลงาน 6 นัดหลังสุด รวมทุกรายการที่ทั้งสองทีมพบกันก่อน เป็นทางฝ่ายลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ สามารถทำผลงานได้ดีกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็กน้อย โดย 6 นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมพบกันลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะแมนยูไปได้ 2 นัด เสมอกับแมนยูไป 3 นัด และแพ้ให้กับแมนยูไป 1 นัด เริ่มจากวันที่ 17 ธันวาคม 2023 พบกันในลีกลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 0-0 วันที่ 17 มีนาคม 2024 ทั้งคู่โคจรมาพบกันในศึก FA คัพแมนยูเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะลิเวอร์พูลสุดมันไปได้ด้วยสกอร์ 4-3 วันที่ 7 เมษายน ปี 2024 พบกันในลีกลิเวอร์พูลบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-2 วันที่ 4 สิงหาคม ปี 2024 พบกันในศึก ICF ครับลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยูไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 วันที่ 1 กันยายน ปี 2024 พบกันในลีกอีกครั้งลิเวอร์พูลบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงบ้านด้วยสกอร์ 3-0 วันที่ 5 มกราคม ปี 2025 พบกันในลีกลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-2 จากนั้นผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดในลีกของทั้งสองทีมกันนะครับลิเวอร์พูลของเราลงสนามในลีก 5 นัดหลังสุด เก็บชัยชนะได้ 3 นัด แพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดในลีกลิเวอร์พูลบุกไปแพ้ให้กับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ 2-1 ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานในลีก 5 นัดหลังสุด เก็บชัยชนะได้ 3 นัด แพ้ 2 นัด นัดล่าสุดแมนยูเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดทุบซันเดอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 มาต่อกันที่อันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้ง 2 ทีมลงสนามในลีกไปแล้วทีมละ 7 นัดลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ 5 นัด แพ้ 2 นัด มีอยู่ 15 คะแนน รั้งอยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนน ลงสนามไป 7 นัด ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด มีอยู่ 10 คะแนน ต่อไปมาดูปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะทั้ง 2 ทีมกันบ้าง เริ่มจากเจ้าบ้านลิเวอร์พูลมีรายชื่อนักเตะบาดเจ็บดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตูอย่างอลิซงเบเกอร์มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอน อิบราฮิมาโกนาเต้มีปัญหาอาการบาดเจ็บจากเกมทีมชาติรอทดสอบความฟิตโจวานนี่เลโอนี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ ACL ต้องปิดเทอมยาวไม่สามารถลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอน ส่วนในรายของฮูโก้ เอกิติเก้และเฟเดริโก เคียซ่า รอทดสอบความฟิต ทั้งฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังคนเก่ง มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ ACL หมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอน ส่วนในรายของมาซาลาอุย น่าจะไม่ได้ลงสนามเช่นกัน เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บพลาดการลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 2 นัด รวมถึงในเกมทีมชาติในช่วงที่ผ่านมาด้วย จากนั้นเรามาดู 11 ตัวจริงของทั้งสองทีม ที่คาดว่าทั้งสองทีมจะส่งลงสนามในเกมนี้ เริ่มจากเจ้าบ้านลิเวอร์พูลน่าจะมาด้วยระบบการเล่น 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ลงเฝ้าเสา แผงหลัง 4 คน แบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคส แบ็กขวาคอนเนอร์แบลลี่ คู่เซนเตอร์ฮาฟเวอร์จิลฟานไดจับคู่กับอิไบมาโกนาเต้ มิดฟิลด์คู่กลางไรอันกาเฟนเบิร์ดยืนคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ มิดฟิลด์ตัวรุกโดมินิกโซบอสไลปีกขวาโมซาร่า ปีกซ้ายโคดิกักโป กองหน้าตัวเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อิซัก จากนั้นมาดูทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง ทีมของอโมริมน่าจะมาด้วยระบบการเล่น 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูเป็นเชนเนนลัมเมนเซนเตอร์แบ็ก3คน ลุคชอยืนฝั่งซ้าย เลนี่โยโรยืนฝั่งขวา ปราการหลังตัวกลางมัตไทเดลิก วิงแบ็กซ้ายดีโก้ดาโล วิงแบ็กฝั่งขวาอมัดเดียโล มิดฟิลด์คู่กลางบูโน่เฟอร์นันจับคู่กับคาเซมิโล ตัวรุก2คนฝั่งซ้าย มัตเทอุสคุนย่า ฝั่งขวาไบอันเอมโบโมกองหน้าตัวเป้าเบนยามินเชสโก บทวิเคราะห์ลิเวอร์พูลจับจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลนี้ จากฝันสวยกลายเป็นฝันร้าย ก่อนศึกแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์การออกสตาร์ทฤดูกาลอย่างร้อนแรงของลิเวอร์พูลที่คว้าชัยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 5 นัดแรกติดต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบกำลังกลายเป็นฝันร้ายอย่างรวดเร็ว หลังพวกเขาพ่ายแพ้ติดต่อกันในช่วงหลัง จนทำให้หล่นลงมาอยู่อันดับ 2 ของตารางคะแนน อย่างไรก็ตาม การได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศัตรูตัวฉกาจอาจเป็นจังหวะเหมาะสมที่สุดในการเรียกความมั่นใจกลับคืนมา เพราะตลอดเกือบ 10 ปีที่ผ่านมา ปีศาจแดงไม่เคยบุกมาเอาชนะที่แอนฟิลด์ได้เลย ซึ่งสถิตินี้อาจเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง ในอีกด้านหนึ่ง ทีมของรูเบน อโมริม เดินทางมาที่เมอร์ซี่ไซด์ในฐานะทีมที่ฟอร์มกำลังดีขึ้น โดยเก็บชัยชนะได้ถึง 2 จาก 3 เกมหลังสุดในลีก นับเป็นสัญญาณเชิงบวกว่าพวกเขาเริ่มกลับมาต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่ได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ความจริงที่น่ากังวลก็คือชัยชนะทั้งหมดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ มาจากการเอาชนะทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา และเชลซีที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนเท่านั้น หากต้องการยุติสถิติอันยาวนาน ที่ไม่เคยมาชนะในถิ่นแอนฟิลด์พวกเขาจำเป็นต้องงัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ในเกมนี้ วิเคราะห์เกมเพิ่มเติม เกมแดงเดือดครั้งนี้มีเดิมพันสูงกว่าที่เคย เพราะไม่เพียงแต่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่าง2สโมสรยักษ์ใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษ แต่ยังอาจเป็นจุดชี้ชะตาทิศทางของฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลต้องการเรียกความมั่นใจกลับมา หลังจากสะดุดขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังสร้างจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม ซึ่งหากพวกเขามาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ที่แอนฟิลด์จะถือเป็นการประกาศศักดาว่ายุคใหม่ของปีศาจแดงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังแล้ว ต้องมาติดตามกันว่าคืนแห่งศักดิ์ศรีที่แอนฟิลด์จะจบลงด้วยเสียงเฮของเดอะค็อปหรือว่าเรดอาร์มี่ที่รอคอยชัยชนะมายาวนานเกือบ1ทศวรรษ และนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ WhoScored เขาฟันธงว่าให้ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์3-1 แต่ในของเว็บไซต์โซฟาสกอร์นะครับเขาให้ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์2-1นะครับ ส่วนใน This is Anfield ก็ให้ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยู2-1 แถมยังมีประตูจากอเล็กซานเดอร์อิซักและก็ฟลอเรนเวียตด้วยนะครับ และนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ก่อนเกมที่สโมสรลิเวอร์พูลของเราจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 8 ครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรว่าเกมนี้ทีมรักของพวกเราจะสามารถเอาชัยชนะเหนือแมนยูได้หรือเปล่า สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ้อเกือบลืมไปครับสำหรับผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นไมเคิลโอลิเวอร์นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรว่าเกมนี้ไมเคิลโอลิเวอร์จะตัดสินเกมออกมาในรูปแบบไหน จะเอียงเข้ามาฝั่งลิเวอร์พูลของพวกเรา หรือว่าจะเอียงไปทางฝั่งของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ 10,000 Subscribe นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะครับหลังเกมผมมีขึ้นไลฟ์ผ่านทางช่องทางของ TikTok ท่านผู้ชมท่านใดสามารถไปรับชมได้ที่ช่องทางดังกล่าวนะครับผมจะขึ้นไลฟ์หลังเกมทันทีเลยไม่รู้ว่ารูปเกมจะเป็นยังไงต่อให้แพ้ผมก็จะขึ้นไลฟ์สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ